หัวข้อนี้นะครับก็จะเป็น Off-Page Connector นะครับก็ในการเขียนแบบ P.I. diagram นะครับสำหรับตัว p process Line เนี่ยปกติถ้าเราเขียนอยู่ใน Drawing แผ่นเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องใช้ตัว Off-Page Connector แต่ถ้าใน P.I. ที่เราเขียนเนี่ยจะต้องมีมากกว่า1ชีทแน่นอนนะครับก็คือเราจะต้องเดิน p process Line เนี่ยข้ามแผ่นไปมานะครับระหว่างในโปรเจก ของตัวดอ i n g ที่เราทำอยู่เนี่ยดังนั้นเนี่ยตัวฟีเจอร์นี้นะครับ Op พเ n e e t o r กเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการทำงานที่ให้เกิดความง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาสร้างตัว o p พเ a g e Connector กันนะครับว่ามีขั้นตอนการสร้างยังไงนะครับแล้วก็เราต้องใส่บนโปรเซตลายตรงไหนนะครับนะครับในส่วนของการใช้งานและการใส่ดีเทลของมัน นะครับที่จำเป็นจะต้องระบุลงไปในตัว Oppa c พจค n n n นกเตในแต่ละตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นการใส่ Connector นะครับ Page Connector นะครับก็จะมีการโชว์ดีเทลบนดาหลอ,อกของการาแสดงผลนะครับครับเราไปที่ตัวโปรแกรมกันดีกว่าครับโอเคนะครับ ผมขอซูมไปที่ตัวด้านขาออกของตัว Heat Exchanger นะครับโอเคเราจะใส่ตัวเพด Connector นะครับที่ออกจาก r o c e s s line อันนี้นั่นเองไปเข้าอีกชี้หนึ่งนะครับโอเคคำสั่งของเขานะครับอยู่ในกลุ่มของ s y m โบลอยู่ตรงนี้ครับ Off page c o n n e c t t r r ตัวนี้ครับจากนั้นให้เราดูไปที่ตัว t ูนบ b o อนะครับลองดูที่ตัว คำสั่งของซิมโบ l นะครับก็จะมีกรณีของเคสที่เราต้องการใส่เพจคอนเนคเตอร์อินแล้วก็คอนเนคเตอร์เอาด้วยนะครับในเคสนี้แน่นอนเราต้องใช้ตัวคอนเนคเตอร์เอานั่นเองในการระบุซิมโบ l นะครับไปที่คําสั่งตัวนี้ได้เลยคอนเนคเตอร์เอาจากนั้นนะครับก็เลือกไปที่ปลายโพสเซนโพสเซสครับตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับไดอะล็อกของ Page c o n n e c ตอร์ก็จะแสดงผลนะครับในช่องของคอนเน c เตอร์นัมเบรนะครับเราจะต้องเป็นคนใส่ให้กับเขานะครับโอเคก็คือเบอร์คอนเน c เตอรนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับในช่องถัดมาด้านล่างก็คือ Service สังเกตว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะรับค่า Service ของโปรเซสไลน์มาแสดงผลทันทีนะครับถัดมาช่อง Form มทูนะครับอันนี้ยังไม่มีการระบุ ปลายทางนะครับว่ามันไปเข้าที่ดออิงไหนนะครับยังไม่มีการแสดงผลนะครับส่วนด้านล่างครับก็จะเป็นตัว current d o i n g บ่งบอกให้ทราบว่าปัจจุบัน d o i n g ของเราชื่ออะไรนั่นเองนะครับเสร็จแล้วตรงนี้เราแค่ใส่ตรง c o n n e c t o r Number ครับกดปุ่มโอเคครับสังเกตนะครับว่าเราก็จะได้ตัวซิมโบลนะครับเพจคอนเน c เตอร out ออกมาแล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้วให้เราทําการเซฟไว้ครับเซฟแคดเอาไว้จากนั้นให้เราไปที่ตัว Project Explorer นะครับใต้ไอเทมของ P.I.D. d o i n g ที่เราสร้าง Doing ค้างไว้นะครับก็คือ S.P.P.I.D. 02กดเมาส์ขวาครับและเลือก Open ครับครับจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองดึงตัว คอนเนกเตอร์ที่เรามีอยู่ในระบบนะครับลิงก์เข้ามาใส่ในชีทแผ่นที่2นะครับโอเคเราก็ไปที่ตัวโหมดของคำสั่ง ripple symbol page connector นะครับจากนั้นคอนเน c เตอร์ symbol ที่เราจะใช้คือคอนเน c เตอร์ in ครับอ่าก็จะยืนยันการเซฟดอยน์ก่อนตอบ yes ครับทันใดนั้นนะครับจะมีแดร็กของ page connector out ที่อยู่ในระบบแสดงผลให้เราทราบว่าตอนนี้ มีคอนเนคเตอร์นัมเบอร์อะไรบ้างที่ออกจากดออิงนะครับมีการแสดงผลเดินโปรเซสออกจากดออิงนะครับที่ยังไม่ได้ต่อนะครับโอเคเราก็เอาเมาส์เลือกได้เลยครับคอนเนคเตอร์นัมเบอร์ศูนนะครับเสร็จแล้วกดโอเคนะครับเราจะวางที่ด้านซ้ายมือบนครับคลิกวางไปเสร็จแล้วก็ลองล็อกแกน F8 ให้อยู่ในแนวแบบนี้แล้วก็คลิกซ้ายครับดันใดนั้นจะมีดาวล็อกนะครับของตัว คอนเนคเตอร์ที่เราดึงข้อมูลเชื่อมโยงเข้ามาก็คือคอนเนคเตอร์ศูนย์หตัวนี้นั่นเองนะครับพร้อมกับมีการแสดงผลด้านล่างเห็นไหมครับในส่วนของตัวฟอร์มทูแล้วนะครับว่ามาเข้าจากดอยอิงอะไรมาเข้าดอยอิงอะไรนะครับจากนั้นก็กดโอเคครับลองซูมดูนะครับนี่เราก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับทีนี้เราลองเดินโปรเซสไลน์ดูครับก็ ไปที่ตัว Process Line ใน Toolbox ตัวนี้เลยครับคลิกได้เลยแล้วเลือกไปที่ Primary Line จากนั้นเราก็เหมือนเขียนลายปกติครับแต่ว่า Start Point จากเจ้าตัว o p a ออกมา,อ,าอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราลอง Take ครับในส่วนของตัว Assign Tag เข้าไปดูสิครับว่ามีข้อมูลเป็นยังไงสังเกตไหมครับมันก็คือลายที่ออกจาก s h e ในส่วนของ Heat Exchanger Line นั้นนะครับคือเบอร์นี้เลยนะครับค่าต่างๆก็จะถูกนำมาใช้ตรงนี้ด้วยในส่วนของ Process นะครับเสร็จแล้วกด OK ลองวางครับในส่วนของ Full Annotation เห็นไหมครับเราก็จะได้ออกมาแล้วครับ